บทที่ 617 เล่นหมากรุก ตงฟางหวั่นหลงพยักหน้าเล็กน้อยสายตามองผ่านไหล่ของจีเสวียนไปทางผู้คนในห้องโถง ในเวลาเดียวกันในสมองก็มีเสียงของหน้าหลันเทียนลู่ดังขึ้น8คนนั้นมีท่าทางแปลกประหลาดเล็กน้อย กลิ่นอายเหมือนคนคนเดียวกันดูเหมือนจะเหนือมนุษย์และไม่ได้เหนือกว่ามนุษย์ ตงฟางหวั่นหลงใคร่ครวญเล็กน้อยรู้ว่า8คนที่หน้าหลันเทียนลู่พูดนั้นหมายถึงใครบ้าง เพราะพวกเขาล้วนสวมชุดคลุมสีดำเหมือนกัน เป็นฝาแฝดที่สวยมาก หลิวหงเมียนสังเกตพี่น้องสองสาวสวย ดวงตาแสดงความประหลาดใจนางยอมรับว่าเป็นคนสวยๆโดดเด่นมากๆถึงแม้ในสำนักที่มีสาวงามอยู่มากมายอย่างหอหมื่นบุปผารูปโฉมก็นับว่าโดดเด่นที่สุดแต่พี่น้องสองสาวสวยคนใดคนหนึ่งล้วนไม่สามารถทำให้หลิวหงเหมียนตกตะลึงในความงามได้แต่เมื่อฝาแฝดยืนอยู่ด้วยกันก็ดูเหมือนจะมีความเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะพวกนางคนหนึ่งช่างเจรจาส่วนอีกคนหนึ่งดูเย็นชาส่งเสริมซึ่งกันแอละกัน ท่าทีของทุกคนในห้องโถงไม่ต่างจากหลิวหงเหมียนต่างตกตะลึงในความงามของพี่น้องฝาแฝดสองสาวสวยอยู่ครู่หนึ่งในที่นี้รวมถึงสวิหยวนไหวชายหนุ่มผู้เคร่งขรึมฉีฮวนตานเซียงเผ่าพันธุ์กูแห่งซินเจียงตอนใต้และพยัคฆ์ขาวแห่งเผ่าพันธุ์ปีศาจ ตงฟางหวั่นหลงมองไปทางจีเสวียนยิ้มหวานแล้วพูดว่าท่านคือ ข้าน้อยจีเสวียนบุตรชายของเจ้าเมืองเมืองเฉียนหลง จีเสวียนพูดพร้อมประสานมือขึ้นคารวะ ตงฟางหวั่นหลงเคยได้ยินจากอาจารย์หน้าหลันเทียนลู่นานแล้วจึงรู้ว่าเมืองเฉียนหลงเป็นสถานที่เช่นไรจึงพยักหน้าเบาๆนางนำบรรดาศิษย์ของตำหนักมังกรตงไห่เข้าไปที่ลานให้พวกเขาจัดแถวในลานส่วนตนเองเข้าไปในห้องโถงกับตงฟางหว่านชิงน้องสาว คารวะเทพอารักษ์ทั้งสองท่าน พี่น้องสองสาวแสดงความคารวะอย่างนอบน้อม อาจารย์น้อยทั้งสองพบกันอีกแล้ว ตงฟางหว่านหลงยิ้มทักทายจิ้งซินและจิ้งหยวน รอจนทั้งสองต่างทักทายกันแล้วจีเสวียนจึงพูดต่อว่า สถานการณ์ส่วนใหญ่สายสืบของตำหนักความลับสวรรค์ได้อธิบายไว้ในจดหมายลับอย่างชัดเจนแล้วเจ้าตำหนักทั้งสองท่านมีอะไรต้องการจะถามหรือไม่ ตงฟางหว่านชิงนิ่งเงียบไม่พูดอะไรตงฟางหว่านหลงผู้เป็นพี่สาวพูดว่า ทำไมงานชุมนุมกลุ่มพันธมิตรจอมยุทธจึงปรากฏปราณมังกรสองสาย2 ใน 9มังกรปรากฏตัวขึ้นพร้อมกันในกลุ่มพันธมิตรจอมยุทธนี่เป็นปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดมาก จิ้งซินพนมมือคาดเดาว่าบางทีอาจจะมีลักษณะพิเศษในการดึงดูดซึ่งกันแอละกันระหว่างปราณมังกร ตงฟางหวั่นหลงขมวดคิ้วเห็นได้ชัดว่าไม่พอใจกับคำตอบนี้ ในเวลานี้สวิหยวนซวงพูดเรียบๆว่า ไม่ใช่ลักษณะพิเศษในการดึงดูดซึ่งกันแอและกันระหว่างปราณมังกร ปราณมังกรเป็นโชคชะตาอย่างหนึ่ง มันมีจิตสำนึกเป็นของตนเองจิตสำนึกนี้ไม่ใช่จิตสำนึกจากใจอย่างที่พวกเราเข้าใจ แต่เหมือนกฎของฟ้าดินมากกว่าโชคชะตาเกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของจิตใจและความปรารถนาของประชาราษฎร์ดังนั้นปราณมังกรจึงตามมาหาผู้ที่มีชื่อเสียงบารมีที่ดีหรือสิ่งที่ได้รับการบูชาเพื่ออาศัยอยู่ กลุ่มพันธมิตรจอมยุทธแห่งเจี้ยนโจวได้รับคำวิจารณ์ในทางที่ดีมาก รับบทบาทเป็นผู้รักษากฎประกอบกับภูมิหลังของผู้นำกลุ่มพันธมิตรจอมยุทธทุกท่านคิดว่า หากไม่มีการแทรกแซงจากอิทธิพลภายนอก ภาคกลางวุ่นวายกลุ่มอิทธิพลที่มีความหวังที่สุดในการแย่งชิงภาคกลาง จะเป็นกลุ่มไหน ไม่ต้องสงสัยต้องเป็นกลุ่มพันธมิตรจอมยุทธอย่างแน่นอน ตงฟางหวันชิงแย้งว่าไม่ใช่ขณะที่ข้าทำการรวบรวมปราณมังกรอยู่นั้น ได้พบคนคดโกงมากมาย สวี่หยวนซงคิดดูแล้วก็พูดว่าอันดับแรกมนุษย์นั้นซับซ้อนยิ่งนักถึงแม้จะเป็นผีพนันบางทีเขาอาจจะมีคุณสมบัติเป็นจักรพรรดิได้อันดับต่อมาตั้งแต่โบราณมาผู้ที่เป็นจักรพรรดิจะมีสักกี่คนที่เป็นคนซื่อสัตย์จริงใจ ปราณมังกรเลือกลางหากเลือกตามความประพฤติส่วนตัวถ้าดูจากอดีตจนถึงปัจจุบันก็ไม่มีจักรพรรดิผู้สถาปนาประเทศคนใดผ่านเกณฑ์ ตงฟางหวานชิงไม่ได้พูดอะไรอีกแต่หลิวหงเหมียนกลับขมวดคิ้ว ถ้าเช่นนั้นตอนที่ปราณมังกรกระเจิดกระเจิงในวันนั้นทำไมจึงไม่เลือกที่จะอาศัยอยู่ในร่างของสวี่ทีอันพูดถึงชื่อเสียงบารมีเขาเหนือกว่ากลุ่มพันธมิตรจอมยุทธทุกคน สวี่หยวนซงพูดเรียบๆว่าเพราะตัวมันเองถูกทำให้กระเจิงปราณมังกรเกิดจากการรวมตัวกันของโชคชะตาภาคกลางหลังกระเจิดกระเจิงแล้วย่อมต้องกลับคืนสู่ภาคกลาง ตงฟางหวั่นหลงพยักหน้านับว่าพอใจกับคำตอบของนางสังเกตหญิงสาวผู้เย็นชาแล้วพูดว่า เจ้าเป็นโหรสวี่หยวนซวงนิ่งเงียบยอมรับโดยปริยาย ตงฟางหวั่นหลงกวาดตามองชาวเมืองเฉียนหลงทุกคนแล้วถามขึ้นอีกว่า หลังจากเสร็จงานแล้วจะแบ่งปราณมังกรอย่างไร จีเสวียนให้คำตอบว่ารับไปคนละสาย เมื่อเห็นว่าตงฟางหวั่นหลงไม่ได้โต้แย้งเขาก็พูดต่อว่า เจ้าตำหนักทั้งสองท่านรู้จักกลุ่มพันธมิตรจอมยุทธมากแค่ไหน ตงฟางหวั่นหลงตอบว่ากำลังจะขอให้คุณชายจีอธิบายอยู่พอดี ตำหนักมังกรตงไห่ไม่อยู่ในเขตแดนของต้าฟ่งสำหรับพี่น้องสองสาวแล้วกลุ่มพันธมิตรจอมยุทธนั้นเป็นกลุ่มของภาคกลางที่ไม่มีผลประโยชน์ขัดกันเลยดังนั้นจึงแค่ได้ยินมาบ้างแต่ไม่รู้รายละเอียด หลิวหงเหมียนทำหน้าที่เป็นคนอธิบายบอกเล่าสถานการณ์ของกลุ่มพันธมิตรจอมยุทธอย่างละเอียดสองพี่น้องตงฟางฟังแล้วได้แต่ขมวดคิ้วไม่หยุดจีเสวียนพูดว่า กลุ่มพันธมิตรจอมยุทธมีอิทธิพลยิ่งใหญ่ดังนั้นจึงต้องไตร่ตรองอย่างใจเย็นและนี่ก็คือสาเหตุที่ข้าเชิญเจ้าตำหนักทั้งสองท่านมาคุยกันต่อหน้า ถ้าเช่นนั้นพวกเรามาสรุปกันเถิดอันดับแรกคือเฉาชิงหยางคนคนนี้เหนือมนุษย์ครึ่งก้าวกลุ่มดาวมังกร7ดาววงสามารถจัดการได้อย่างง่ายดายแต่เมื่อคำนึงถึงจอมยุทธระดับสูงในยุทธจักรเจี้ยนโจวที่มีอยู่จำนวนมากหากร่วมมือกับเฉาชิงหยางคงจะต่อสู้เสมอกันได้ เขามองไปทางกลุ่มดาวมังกร7ดวง มีเสียงแหบพร่าดังมาจากผ้าคลุมศีรษะของชางหลงไม่สามารถประเมินได้อย่างแม่นยำแต่โอกาสในการเป็นต่อมีอยู่มาก กำลังในการรบครั้งนี้ประเมินยากหากกลุ่มดาวมังกร7ดวงเป็นจอมยุทธขั้น3อย่างแท้จริงถ้าเช่นนั้นแม้เฉาชิงหยางจะร่วมมือกับขั้น4ในเจี้ยนโจวทั้งหมดก็ไม่สามารถทำให้กลุ่มดาวมังกร7ดวงสั่นสะเทือนได้ แต่ฝ่ายตนเองก็เช่นกันมีเพียงกำลังรบของจอมยุทธขั้น3แต่กลับไม่มีวิธีการป้องกันที่ดีไม่มีความสามารถในการคืนสภาพร่างเนื้อเมื่อเป็นเช่นนี้ความต้านทานก็จะต่ำมากอีกทั้งยังไม่สามารถตัดสินได้ว่ากลุ่มพันธมิตรจอมยุทธจะไม่มีค่ายกลรวมพลังโจมตีคอยช่วยเหลือดังนั้นสุดท้ายแล้วสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเมื่อต่อสู้แล้วจึงจะรู้ได้ จีเสวียนพยักหน้าพูดว่า ต่อจากนั้นภูเขาเฉวิยนรงก็ส่งกองกำลังเข้าไปกองกำลัง20,000 นายเพียงพอที่จะบดขยี้ขั้น4ให้ตายได้ในยุทธการด่านซานไห่มีจอมยุทธจำนวนไม่น้อยที่ตายเพราะหมดแรง ไปหูพึมพำว่าเลือกภูเขาเฉวิยนรงเป็นสนามรบก็แล้วกันจะมีผลทำให้ได้เปรียบในการยับยั้งและควบคุมกองทหารม้าและการต่อสู้บนเขาพวกเรายังสามารถอาศัยภูมิประเทศในการสร้างหินกลิ้งสิ่งนี้นับเป็นภัยพิบัติทำลายล้างสำหรับทหารธรรมดาทั่วไป ชีฮวนตานเซียงกลับพูดว่าข้าสามารถควบคุมแมลงพิษในการใช้พิษสังหารทหารและลูกสมุนพรรคธรรมดาธรรมดาได้แต่ว่าอาศัยแค่ขั้นสี่อย่างพวกเราไม่กี่คนแม้จะมีกลอุบายมากแค่ไหนก็ยังคงไม่เพียงพอที่จะต้านทานได้ ในฐานะกลุ่มอิทธิพลในยุทธภพเจี้ยนโจวยาวนาน600 ปีที่หวังจะแย่งชิงภาคกลางจะเป็นแค่กลุ่มที่ขั้นสี่ไม่กี่คนก็สามารถรับมือได้อย่างไรกัน กำลังหลักย่อมไม่ใช่พวกเราอย่างแน่นอน จีเสวียนยิ้มแล้วพูดว่า ผู้นำกลุ่มพันธมิตรจอมยุทธคนเก่าตัดการติดต่อกับโลกภายนอกมาหลายปีข้าได้ข่าวที่เชื่อถือได้มาสภาพของเขาตอนนี้แย่มากไม่คู่ควรที่จะต้องกังวลแต่คนที่เราควรจะเตรียมป้องกันนั้นเป็นอีกคนหนึ่ง คนที่เป็นคู่ต่อสู้ที่ทำให้ผู้คนพากันตัวสั่น นอกจากเทพอารักษ์ทั้งสองแล้วสีหน้าของทุกคนที่อยู่ในที่นั้นล้วนแตกต่างกันไป คนในกลุ่มของจีเสวียนนั้นมีสีหน้าหวาดกลัวเป็นส่วนใหญ่สีหน้าของจิ้งซินและจิ้งหยวนห่อเหี่ยวไปมากส่วนสองพี่น้องตงฟางนั้นสีหน้าเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง คนคนนั้นนั่นเองที่แย่งผู้ชายของพวกนาง จีเสวียนได้เห็นสีหน้าของทุกคนก็รู้ได้ทันทีว่าไม่จำเป็นต้องอธิบายเองจึงพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า ตัวสอวิธีอันนั้นอยู่ในขั้นเหนือมนุษย์แต่ไม่ถึงขั้นสุดยอดกำลังการรบของเขาสามารถประเมินได้ในระดับหนึ่งกำลังที่แสดงให้เห็นที่นอกเมืองยงโจวน่าจะไม่ด้อยไปกว่าเฉาชิงหยาง หลังจากพระอรหันต์ตู้ฉิงถูกจับกุมการปิดผนึกของเขาน่าจะถูกปลดออกขั้นหนึ่งประเมินอย่างคร่าวๆน่าจะถึงขั้นสามตบะเช่นนี้ไม่ควรค่าแก่การกังวลเทพอารักษ์ท่านหนึ่งลงมือก็สามารถปราบเขาได้แล้วแต่คนที่อยู่ข้างหลังเขาที่อาจจะมีส่วนพัวพันกลับทำให้น่าปวดหัวอย่างยิ่งอย่างเช่นลั่วอวีหิงออย่างเช่นนิกายสวรรค์ สวิหยวนไหวขมวดคิ้วตามความเชื่อของท่านพ่อข้าบอกไว้ว่าลั่วอวีหิงอไม่น่าจะลงมือส่วนเทพเจ้าหยางแห่งนิกายสวรรค์ทั้งสองท่านการเคลื่อนไหวเลื่อนลอยไม่แน่นอนยากที่จะคาดการณ์ หลิวหงเหมียนมองดูสองพี่น้องตงฟางเหมือนจะยิ้มแต่ไม่ยิ้มพูดว่า พี่สาวทั้งสองมีไพ่ตายอะไร เหนือศีรษะของตงฟางหวั่นหลงมีผู้อาวุโสผมขาวหนวดขาวลอยอยู่ก้มลงมองทุกคนในห้องโถงอย่างอ่อนโยนว่า หากเทพเจ้าหยางแห่งนิกายสวรรค์ปรากฏตัวข้าจะรับมือเอง หน้าหลันเทียนลู่ในใจของจิ้งซินจิ้งหยวนรู้สึกหนาวเยือกเทพอารักษ์ด้านหลังเขาทั้งสองคนสบตากันสีหน้าหนักใจเช่นกัน จีเสวียนพูดอย่างเชิงว่าปรมาจารย์หน้าหลันอวี่ ผู้อาวุโสพยักหน้ายิ้ม จีเสวียนถอนหายใจ ถ้าเช่นนั้นข้าก็วางใจแล้วความจริงแล้วเทพเจ้าอย่างแห่งนิกายสวรรค์ทั้งสองท่านไม่สามารถติดตามสอวี่ทีอันได้ตลอดเวลาการลงมือครั้งก่อนน่าจะเป็นความบังเอิญมากกว่า เขาทายถูกแล้ว อีกทั้งเวลานี้ไม่แน่ว่าสอวิธีอันจะอยู่ที่เจี้ยนโจวและไม่แน่ว่าจะรู้ว่ากลุ่มพันธมิตรจอมยุทธแห่งเจี้ยนโจวมีปราณมังกรอยู่สองสายพวกเราแค่ทำการป้องกันล่วงหน้าเท่านั้นเมื่อเปรียบเทียบกับแผนการที่วางไว้อย่างสมบูรณ์ไม่มีข้อบกพร่องแล้วข้าคิดว่าหน้าที่สำคัญอันดับแรกของพวกเราก็คือรีบรบให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว จีเสวียนพูดจาฉะฉานแนวคิดชัดเจนสังหารชาวเขาเฉวิยนหลงกำจัดกลุ่มพันธมิตรจอมยุทธด้วยความรวดเร็วชนิดไม่ทันป้องกันตัวจากนั้นจึงขุดรากถอนโคนสำนักในสังกัดให้สิ้นซาก กลุ่มพันธมิตรจอมยุทธ หลายวันมานี้เฉาชิงหอยังอยู่ในอารมณ์กังวลและกระวนกระวายครั้งก่อนเข้าพบบรรพชนไม่สำเร็จวันต่อมาเขาจึงส่งคนไปเมืองหลวงเพื่อสารภาพเรื่องปราณมังกรต่อสำนักโหราจารย์ เหตุผลนั้นง่ายมากปราณมังกรนั้นเป็นสมบัติล้ำค่าและหายากมีสรรพคุณอันน่าอัศจรรย์เกินกว่าที่คนธรรมดาสามัญจะรู้และหวังโหย่ได้ชี้แจงอย่างชัดเจนแล้วว่าก่อนที่เขาจะถูกจับเป็นเชลยได้ส่งข่าวออกไปแล้วถ้าเช่นนั้นในไม่ช้าคนของสำนักโหราจารย์ก็จะต้องพากันมากล่าวโทษเพื่อทวงปราณมังกรแม้เชาชิงหยางจะหลงตัวเองเพียงใดถึงแม้กลุ่มพันธมิตรจอมยุทธจะแข็งแกร่งเพียงใดก็ไม่มีความมั่นใจที่จะท้าทายสำนักโหราจารย์ในเมื่อเป็นเช่นนี้สู้เจรจาอย่างตรงไปตรงมาไม่ได้แบบนี้ยังพอมีหนทางในการต่อรองอย่างเช่นการนำปราณมังกรออกมาจะเป็นภัยต่อชีวิตของลูกๆหรือไม่ขณะเดียวกันเขายังได้ให้ผู้ถือสารนำจดหมายลับไปให้สอวิธีอันหวังว่าเขาจะช่วยไกล่เกลี่ยได้ ซุนเสวียนจีกลับไปยังสำนักโหราจารย์เขาไม่ได้ไปพบอาจารย์โหราจารย์แต่ไปหาซ่งชิงผู้คลั่งไคล้การเล่นแร่แปรธาตุเขากำลังเป็นผู้นำบรรดาศิษย์น้องทำการค้นคว้าเวลานี้เขากำลังพยายามหลอมโลหะที่มีเนื้อบางเบาอ่อนนุ่มแต่สามารถป้องกันได้ดีเลิศสิ่งนี้ช่วยลดภาระในการเดินทัพของบรรดาทหารใช้หนุนนอนรอฟ้าสางเวลานอนก็ปลอดภัยยิ่งขึ้นกระทั่งต่อไปยังสามารถทำเกราะสำหรับสวมป้องกันม้าทำให้ทหารม้ามีความคล่องตัวอย่างสูงแล้วยังสามารถตีเสมอกับทหารม้าจำนวนมากได้แต่ซ่งชิงกลับล้มเหลวผลการทดลองนี้มีแต่จะเพิ่มขอบตาดำให้เขาซ่งชิงรู้สึกถูกคนตบไหล่จึงวางภาชนะในมือลงหันหน้าไปมองก็พบว่าเป็นศิษย์พี่รองกลับมาแล้ว ศิษย์พี่ซุนเจ้ากลับมาแล้วหรือ ซ่งชิงหันหน้ากลับพูดไปพร้อมกับขยับปุ่มโลหะไปมา เมื่อคืนมีคนที่อ้างว่าเป็นชาวยุทธของกลุ่มพันธมิตรจอมยุทธมาที่สำนักโหราจารย์อ้างว่าในกลุ่มพันธมิตรจอมยุทธมีผู้ถูกปราณมังกรอาศัยข้านึกขึ้นมาได้ว่าเจ้ากำลังสะสมปราณมังกรอยู่จึงได้ใช้หอยสังกระแสจิตบอกให้เจ้ารู้ น้ำเสียงของเขาราบเรียบพูดถึงผู้ถูกปราณมังกรอาศัยเหมือนกับกำลังพูดถึงลูกหมาลูกแมวข้างทาง ซุนเสวียนจีพยักหน้ากำลังจะจากไปซ่งชิงจึงรีบเรียกเขาไว้ ช้าก่อน ก่อนหน้านี้ก่อนที่อาจารย์โหราจารย์จะท่องเที่ยวไปในความฝันได้มอบสิ่งหนึ่งให้กับข้าให้ข้าส่งต่อให้กับเจ้า เขาพูดพลางตะโกนไปทางนักเล่นแร่แปรธาตุคนอื่นที่อยู่ในห้องโอสถ เจิ้งกะวอเจี้ยนล่ะเจิ้งกะวอเจี้ยนวางไว้ที่ไหน โหนชุดขาวมองหน้ากันเลิกกอไลกอแสดงให้รู้ว่าตนเองไม่เห็น ซุนเสวียนจีเห็นโหนชุดขาวคนหนึ่งถือดาบทองเหลืองอยู่ในมือใช้มันเขี่ยถ่านในเตาหลอมยาพร้อมกับส่ายหน้าตอบว่า ไม่เห็นเจิ้งกะวอเจี้ยน ซ่งชิงพูดด้วยความโกรธว่าสวีฝูที่อยู่ในมือเจ้านั่นไม่ใช่หรือเจิ้งกะวอเจี้ยนแท้ๆเจ้ากลับนำมาทำเป็นไม้เขี่ยถ่าน โหนชุดขาวก้มลงมองก็ตกใจมาก โอ้มันวางอยู่ตรงนี้นานเกินไปจนข้าลืมไปแล้ว ศิษย์พี่ซ่งเจ้าก็เคยใช้แผ่นความลับสวรรค์ของอาจารย์โหราจารย์รองขาโต๊ะมิใช่หรือท่านยังจะกล้าว่าข้าอีก ซุนเสวียนจีก้มลงมองปรากฏว่าแผ่นความลับสวรรค์ของอาจารย์โหราจารย์ถูกทับอยู่ใต้ขาโต๊ะจริงๆ แผ่นความลับสวรรค์เป็นของวิเศษชิ้นหนึ่งแต่ไม่มีจิตสำนึกของตัวเองมันไม่เคยเกิดสติปัญญามาก่อนเลยอาจารย์โหราจารย์บอกว่าจากการคาดคะเนและการตรวจดูของที่เป็นความลับสวรรค์ไม่มีวันเกิดสติปัญญาได้ดังนั้นถึงแม้จะโยนมันเข้าไปในห้องส้วมแผ่นความลับสวรรค์ก็จะไม่คัดค้านแต่ที่ซุนเสวียนจีอยากรู้ก็คือเจิ้นกาวอเจี้ยนนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์มันเป็นดาบที่พกติดตัวของปฐมจักรพรรดิควบคุมชะตาภาคกลางมา600 ปีนิสัยใจคอเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน อ้ออาจารย์โหราจารย์ปิดผนึกมันไว้กลับไปเจ้าอย่าลืมปลดออกด้วยแต่อย่าทำที่สำนักโหราจารย์เล่าซ่งชิงพูด ซุนเสวียนจีรับเจิ้งกาวอเจี้ยนไว้แล้วเข้าใจความหมายของซ่งชิงทันที จิตสำนึกที่อ่อนแอของเจิ้งเกาวอเจี้ยนเบากว่า ทำลายเถิด ที่ลานบ้านเฉาชิงหยางยืนมือไพล่หลังสังเกตเฉาฉุนที่พยายามกวัดแกว่งกระบี่ เด็กชายอายุ7 ขวบใช้กระบี่ไม้ได้อย่างทรงพลังลีลาพลิ้วไหวใครที่ได้เห็นฉากนี้ล้วนไม่เชื่อว่าความจริงเขาเพิ่งเริ่มฝึกเคล็ดวิชานี้ตั้งแต่เมื่อวานนี้เอง ปราณมังกรเป็นสิ่งล้ำค่าจริงๆหากสามารถอยู่ในร่างของชุนเอ๋อตลอดไปความสามารถของเขามีแต่จะเหนือกว่าเฉาชิงหยางรีบสลัดความคิดนี้ทิ้ง เมื่อเปรียบเทียบกับลูกชายที่โดดเด่นกว่าคนทั่วไปในฐานะพ่อเขาหวังอยากให้ลูกปลอดภัยมากกว่าสิ่งใดหวังว่าคนของสำนักโหราจารย์จะไม่รับไปโดยไม่บอกหวังว่าหลังจากสอวิชีอันได้รับจดหมายลับแล้วจะมาที่กลุ่มพันธมิตรจอมยุทธได้จู่ๆเขาก็หันไปมองไปทางด้านหลังก็พบว่าไม่รู้ว่าที่นั่นมีเงาของคนชุดขาวเพิ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่ โหน คนของสำนักโหราจารย์ไม่มีความอาฆาตเฉาชิงหยางดวงตาเป็นประกายพูดว่า ชุนเอ๋อกลับห้องไป เฉาชุนหยุดนิ่งมองบิดาด้วยความฉงนขอรับ เหมือนเขาจะไม่เห็นคนชุดขาวมุ่งตรงกลับไปที่ห้อง เฉาชิงหยางประสานมือพูดว่าไม่ทราบท่านมีชื่อแซ่ว่าอะไร โหนชุดขาวมองเขานิ่งซุน ผ่านไปครึ่งเครือเฉาชิงหยางไม่ได้รอข้อความต่อมาเขาแซ่ซุน บอกแต่แซ่ไม่บอกชื่อโหนของสำนักโหราจารย์สายตาแหลมคมจริงๆเฉาชิงหยางประสานมือคารวะ ท่านซุนเรื่องปราณมังกรข้ารู้แล้วขอเรียนถามว่าท่านซุนจะจัดการอย่างไร เขารออยู่เป็นเวลานานสิ่งที่ได้ก็ เสวียนจี เฉาชิงหยางผู้ที่มีความรู้กว้างขวางเกิดเครื่องหมายคำถามขึ้นในสมองสูดลมหายใจลึกเขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า หากนำชีพจรมังกรออกไปลูกชายของข้าจะมีอันตรายถึงชีวิตหรือไม่ ไม่ ของเงินสอวี่มาด้วยหรือไม่ ไม่ ช่างเป็นโหนที่เย็นชาและเย่อหยิ่งเสียจริงเฉาชิงหยางรู้สึกว่าตัวเองเริ่มเข้าใจโหนชุดขาวที่อยู่ตรงหน้าแล้วช่างเย็นชาและเย่อหยิ่งยิ่งนักพูดจาเพียงคำเดียวเท่านั้น ท่านซุนช่วยเล่าเรื่องปราณมังกรให้ข้าฟังได้หรือไม่ เฉาชิงหยางพูดอีกอย่างข้าอยากพาลูกสาวไปเมืองหลวงเพื่อพบกับของเงินสอวี่ สิ่งที่เขาคิดอยู่ภายในใจก็คือจะต้องมีวิธีอันอยู่ด้วยพูดให้เข้าใจถึงข้อดีและข้อเสียเฉาชิงหยางไม่เชื่อโหนแปลกหน้าคนนี้ หลังจากครึ่งชั่วยามผ่านไปในห้องหนังสือเฉาชิงหยางมองดูขนนุ่มๆที่ลีลาคล่องแคล่วบนกระดาษในใจก็เกิดความรู้สึกพึงพอใจและมีความสุขอย่างยิ่ง ซุนเสวียนจีวางพู่กันลงสะบัดกระดาษเบาๆแล้วส่งให้เฉาชิงหยาง เฉาชิงหยางรับมาอ่านอย่างใจจดใจจ่อยิ่งอ่านสีหน้ายิ่งเคร่งเครียด หนึ่งหน้ากระดาษเต็มๆได้อธิบายถึงที่มาของปราณมังกรอย่างรวบรัดและในที่สุดเฉาชิงหยางก็รู้แล้วว่าทำไมปราณมังกรจึงสิงอยู่ในร่างลูกๆของตนเอง หลังจากการจักรพรรดิหยวนจิงสิ้นพระชนวิญญาณของชีพจรมังกรก็พังทลายกระจัดกระจายไปทั่วจิวโจวอาศัยอยู่ในร่างต่างๆนอกจากนี้โหนที่ชื่อซุนเสวียนจีคนนี้ก็ได้แสดงตัวอย่างชัดแจ้งว่าเขาไม่สามารถดูดปราณมังกรได้มีเพียงสอวิธีอันเท่านั้นที่ทำได้ซึ่งทำให้เฉาชิงหยางรู้สึกโล่งใจเล็กน้อยหากคนที่ดูดปราณมังกรคือสอวิธีอันเขาก็จะสบายใจเป็นอย่างมากเนื้อหาต่อมาจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้สีหน้าของเฉาชิงหยางเคร่งเครียด เวลานี้คนที่กำลังรวบรวมปราณมังกรยังมีสำนักพ่อมด ตำหนักความลับสวรรค์และสำนักพุทธกลุ่มอิทธิพลเหล่านี้หมายจะเข้าแทรกแซงภาคกลาง เวลานี้มีความเป็นไปได้อย่างยิ่งว่าได้หันปลายหอกไปที่กลุ่มพันธมิตรจอมยุทธแล้ว สถานการณ์ของบรรพชนไม่ค่อยดีหลับลึกไม่ตื่นจะป้องกันการจู่โจมของศัตรูอย่างไรเฉาชิงหยางรู้สึกหนักใจ เฉาเหมิงจู่เตรียมรับมือศัตรูให้ดี ซุนเสวียนจีเขียนประโยคนี้เสร็จก็ลุกขึ้นกุมหมัดคารวะแสงไฟใต้เท้าสว่างขึ้นหายไปต่อหน้าต่อตาเฉาชิงหยางเขาจะไปหาวิธีอันแล้ว